มาร่วมรู้จักแล้วมีแนวโน้มที่จะสามารถทำงานร่วมกันต่อไปได้เนี่ยก็จะทำให้งาน ที่จะช่วยขับเคลื่อนสังคมในทางดีๆที่จะเป็นสุข สุขสภาวะที่ดีของประชาชน ของเมืองไทยเนี่ยมันก็จะดีขึ้นครับ
ประทับใจมากในแง่ของภาคีเครือข่ายทุกคนนะคะให้ ให้ให้ความรู้ให้ความเข้า ในตัวเนื้องานที่เขาทำเองจริงๆเล่าจากประสบการณ์ตรงที่เขาเจอฉะนั้นเลยเห็นว่า ตัวตัวการแลกเปลี่ยนกันมีการเชื่อมโยงและเข้าใจงานของกันและกันเนี่ยมีประโยชน์มากที่จะทำให้งานของสสสเพื่อโดยเฉพาะที่เราจะมุ่งเน้นประเด็นของเยาวชนสุขภาวะเนี่ยค่ะ คิดว่าน่าจะมีความสำเร็จสูงที่จะเกิดขึ้นเราต่อไปในข้างหน้านะคะเพราะอันนี้ยังอยู่ในระหว่างในระหว่าง process ฉะนั้นสิ่งที่ทางสสสทำงานมาก็ มีความ คุ้มค่านะคะที่ บรรดาประชาคมภาคีเครือข่ายทุกคนได้ทำงานอย่างตั้งใจจริงแล้วก็ นำประสบการณ์ตรงของตัวเองที่ทำงานในพื้นที่เนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ
สิ่งที่เราทำงานอยู่ในพื้นที่คือเราต้องการเพื่อนเพิ่มอะค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเวทีนี้ก็คือว่ามันเป็นเวทีของภาคีเครือข่ายที่มีความหลากหลายประเด็นแล้วก็ในส่วนบางส่วนก็คือเราเรามีการเชื่อมร้อยแล้วก็บูรณาการความร่วมมือกันอยู่แล้วแต่เรามองว่าคือเวทีนี้มันจะได้เพื่อนใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะคะ อ พอเรามาเรียนแล้วเอ้ยมาร่วมเวทีแล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้าง เรารู้สึกว่า เราเห็นเพื่อนเพื่อนใหม่ประเด็นแรกค่ะประเด็นที่สองเราเห็นตัวบทเรียนชุดความรู้แล้วก็ชุดประสบการณ์ของเพื่อนๆนะคะในการทำงาน
การทำงานในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้อง พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าโลกมีการเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างเร็วและคิดว่าการทำงานแบบเชิงเดี่ยวเนี่ยซึ่งมันหมดยุคไปแล้วแล้วก็มันมันไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนหรือสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับโครงสร้างได้เพราะฉะนั้นเหตุผลอันหนึ่งก็คือเราอยากได้เพื่อนอยากเติมเต็มตัวเองแล้วก็อยาก เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพื่อที่จะนำไปใช้ในงานที่ตัวเองรับผิดชอบในพื้นที่ครับ
แล้วที่พี่มาร่วมโครงการพี่ได้รับประโยชน์อะไรกลับไปบ้าง
ในเชิงความรู้ใช่ไหมเรื่องอะไรบ้าง สิ่งที่ได้นะครับจากการมาประชุมครั้งนี้เนี่ย อันดับแรกเลยก็คือในเรื่องของผมคิดว่ากำลังใจหรือว่าแรงพลังที่ทำให้เรากล้าที่จะทำอะไรใหม่ๆนอกจากกระบวนเรียกว่ากระบวนการแบบเดิมๆที่เราเคยทำนะครับ มันกระตุ้นแล้วก็ทำให้เราว่าการทำงานมันจะต้องคิดอะไรใหม่ๆแล้วก็ภายใต้โลกที่มันมีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็น ความรู้จากเพื่อนๆแล้วก็เครือข่ายอื่นๆนะครับว่า มีกระบวนการและก็วิธีการอย่างไรอันนี้มันจะนำไปสู่เรา ไปประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของเรานะครับ